พี่เลลาไม่คิดจะชอบพี่ภูมิบ้างเหรอคะ
จะบ้าเหรอ พี่กับภูมิอ่ะเป็นเพื่อนกันมาชาตินึงละ จะให้พี่ไปชอบเขาแบบแฟนอ่ะทำใจไม่ได้อ่ะ
ในช่วงนี้ฉันไม่เจอไลลาเลยวะ
ไลลาเขา กำลัง in love อะ
ไม่ว่าตอนนี้เธอจะอยู่ไหน
พัดรู้สึกยังไงกับแก้ว
รักของฉัน
แก้วก็
จะส่งไป
เป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ
จนถึงเธอ
ถามไหมพี่
เปล่า
พี่ภูมิเขาเคยมีแฟนไหมแล้วเขาชอบผู้หญิงแบบไหนอะคะ
อันแน่
มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะไลลา
พัดรู้ไหมร้านดอกไม้เนี่ยเป็นธุรกิจในฝันของแก้วเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นแก้วก็สามารถที่จะมาได้ทุกเวลาที่แก้วต้องการเลยนะ
ขอบใจนะพัด
แกลาออกจากงานและแอบไปเปิดร้านดอกไม้โดยที่ไม่บอกฉันใช่ไหม
พี่ไม่เข้าใจผมหรอก พี่มันเป็นลูกเมียหลวง
ไอ้พัดไอ้พัดไอ้พัด
ต่อไปนี้เนี่ยพัดจะต้องประหยัดแล้วรู้ไหม จะใช้เงินน่ะก็ต้องคิดให้ดีๆ เพราะตอนนี้พัดมีร้านดอกไม้ที่ต้องดูแลเป็นของตัวเองแล้วนะ
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นหนึ่งสายลมพัดมาห่วงใย และเธอจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจ
บางครั้ง ยาที่ดีที่สุด ที่ทำให้คนเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข ก็คือความรัก จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย
และเธอจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจเสมอ